หรือว่าเราพร้อมกันสี่คนเลยไหมให้ทุกคนเก็บคลิปด้วย
อ่า
เอาไหม
ก็ได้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 
อ่า
ร้องร้องให้หน่อยได้ไหมอ่ะได้ไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ
เปิดเพลงเลยเหรออ่าอ่าพี่เสือร้องคนเดียวก็ได้เดี๋ยวคนอื่นเต้น
ร้องได้ อ่าได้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 
จริงเหรอ
ไม่ไม่เต้นด้วยร้องแล้วก็เต้นด้วย
แล้วใครจะจับไม้ให้อ่ะ
เราเต้นมือเดียวได้เรา professional อยู่แล้ว
อ่าได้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 เก่ง
เอามามามา
วันนี้จะได้เต้นไหมวะ
อืม
อ่ามามามา
คง character แสงอ๋อเดี๋ยวลืมไปว่าเสือกับแสงเทียนคือคนเดียวกัน
ไม่เหมือนเอาอะไรมาเหมือน
คนละคนกัน
คุณอย่ามาด่าพี่ชายผมอย่างนี้
จริง
เออ
ไม่ผมเป็นน้องดิเติ้ลผมเป็นน้องดิ
ขอโทษได้ไหมล่ะ เออ
น้อง
เอายังเอายังเอายังมามา
ห้าหกเจ็ดแปดเป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่า ที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน อยากรู้เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า ก็ฉันนั้นคิดถึงเธอจนแทบจะหลับไม่ไหว
อ่า
เอ๊ะ
เป็นไงมือเดียวยังเป๊ะเลยเนี่ย
คุณก็เต้นได้นี่ ไม่ไม่เป๊ะเลยเมื่อกี้ไม่เหมือนคนอื่นเลยเมื่อกี้
ทุกคนเห็นใช่ไหมไม่ไม่แต่พี่เสือยังไม่เต้นเลยอ่ะ
มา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 
ก็นี่ไงตาคุณเต้นแล้วไงเดี๋ยวผมร้องให้ เออคนเดียวเลยพี่
ยังไม่ได้ภาพไงยังไม่ได้ภาพ
คนเดียวเลยหรือหรืออยากเห็นพี่เสือกับเออพี่เห็นคู่พี่น้องเขาเต้นกันดีกว่าอ่ะ
อ่าได้
ผมอยากเห็นลมฝนแสงเทียนมากกว่า
ไม่ผมเต้นไปแล้วไง
พูดพี่น้อง
คู่พี่น้องนี่คู่ไหนอะ
ได้แหละ
ได้แหละ
เป็น ได้แหละ อ่ะมาเออ แล้วก็ติดแท็ก challenge ด้วยนะ อืมฮึช่วยด้วยนะ ช่วยด้วยนะ อ่ะ เป็น อ่ะ เป็นแค่ฉันคนหนึ่งสองเป็นแค่ฉันคนโอเคใช่ใช่ใช่หนึ่งสองเป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าอ่ะดีๆละดีๆละดีๆละ เออสะอาดห้าหกเจ็ดแปดมันมีคนนับจังหวะอะไรนับห้าสี่สามสองหนึ่งสองสามเป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่า ที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดถึงเราทั้งคืน อยากรู้เธอกันหรือเปล่า นั้นคิดถึงเธอจนแทบจะหลับไม่ไหว
ไปฝึกเต้นกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี challenge ใน TikTok ให้เล่นกัน
ใช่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 เหมือนจะมีคลิปสอนเต้นด้วยมั้งรู้สึกว่าเป็นจานคอป
อะไรนะ
เราเป็น
สอน
อาจารย์คอมเลยเหรอ
ด้อมที่มีมาของของมาแจกแฟนคลับตลอด
จานคอปสอน
ช่วยแจกหน่อยช่วยแจกช่วยแจกกัน
อ่าได้
เพราะรอบที่อ๋อแต่รอบที่แล้วเสือเสือไม่ต้องไม่ต้อง คือรอบรอบที่แล้วที่ไปเจอที่ตึก
อ่าอ่าผมถือให้พี่เป็น
GMM เนี่ย แจกไปนิดนึงบางคนก็บอกว่า
อ่า
เออไม่พอรอบนี้ก็เลยมาเป็นกระสอบเลย
บ้านผมเรียกถุงนะ
กระสอบกระสอบ เออทำไมต้องขัดอ่ะ
เอ้ยก็บ้านพีเรียกกระสอบไม่ได้เลย
กระสอบก็กระสอบ
เออ
พูดเฉยๆว่าบ้านผมเรียกถุง
กระสอบ
เนี่ยดูดิสามคนแบบเลย
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่คนเดียวก็ได้
ผมผมอยู่ผมอยู่ตรงนี้ก็ได้มาเล่น ไม่ไม่ห้ามด้วยนะไม่ห้ามด้วยไม่ห้ามด้วยได้ได้ได้ผม
ไม่ห้าม ระวังล้มระวังล้ม
แจกของมามา
อ่ามามามาแจก
เริ่มจากฝั่งไหน
มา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 
ของกันก่อนดีกว่า
ดีครับ
มามา